พวกคุณต้องเลิกโกหกพกลมเพราะคุณได้150กว่าเสียงคุณมาที่หนึ่งคุณเดินสายทุกแห่งทันทีเลยไม่ว่าไปไหนคุณบอกว่าคุณคือว่าที่นายกรัฐมนตรีในที่สุดความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวนั่นคือความจริงที่ว่าเขาไม่เอาคุณผมเรียกคุณพิธาว่านายกทิพย์คุณเลิกพูดไอ้14ล้านเสียงบ้าบอคอแตกคุณสักทีได้ไหมคุณพูดจนผมรำคาญอะไรทำให้ไอ้14ล้านเสียงคุณเนี่ยแม่งยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างในโลกนี้ในประเทศไทยคุณกรุณาอย่าหน้าด้านดิ้นรนเพื่อให้มีการเลือกคุณเป็นครั้งที่สองคุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าคุณไม่เป็นรัฐบาลคุณอยากเป็นฝ่ายค้านคุณไปเลยไปเป็นฝ่ายค้านจากนี้ไปครับคุณพิธาคุณต้องยอมรับคุณควรจะมีความรู้สึกพอเป็นสุภาพบุรุษซึ่งผมไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่านะวันนี้คุณต้องรู้นะคุณแพ้แบบหน้าแตกหมอไม่รับเย็บชนะเหมือนกับที่ภาษานักเลงเขาเรียกว่าชนะแบบฉีกกระดาษฉีกกระดาษ พรรคก้าวไกลและคุณพิธาคุณแพ้ภัยตัวคุณเองคุณทำพรรคการเมืองอนาคตใหม่มาคุณทำพรรคก้าวไกลมาคุณบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่วาระคุณมีอยู่เรื่องเดียวก็คือการล้มเจ้าพวกคุณมันเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อพวกคุณเนี่ยนะอีแอบยุให้เด็กออกไปสู้เก่งนะทางปากดีดปากสักทีดีไหมสมัยก่อนเนี่ยศัตรูคุณคือ3ปอใช่ไหมเมื่อไม่มี3ปอแล้วศัตรูคุณอยู่ที่ไหนล่ะเพราะคุณสู้บนการปั่นกระแสของต่อต้าน3ปอตอนนี้ไม่มีแล้วคุณจะต่อต้านใครหรือสู้ต่อต้านสนธิ ลิ้มทองกุลผมถามคุณอย่างคุณพิธาคุณธนาธรคุณปิยบุตรและคุณช่อทั้งชีวิตคุณแม่งบ้าคลั่งกับการยกเลิก112เหรอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับมันสมองคุณถ้าคุณแก้112แล้วประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศสวรรค์หรือยังไงคุณหมกมุ่นคุณบ้าคุณบ้าคุณบ้า คนอเมริกันและชาติตะวันตกหลงตัวเองมากว่าตัวเองเป็นเจ้าโลกเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามทุกชาติเนี่ยจะต้องก้มหัวโค้งให้เขาแต่การจะไปก้มโค้งคำนับชาติอื่นนั้นพวกนี้บอกว่าทำไม่ได้กรณีจีนประกาศถึงมาตรการการควบคุมการส่งออกแร่หายากมันจะกระทบกระเทือนอุปกรณ์และก็อุตสาหกรรมการผลิตไมโครชิปของอเมริกาแน่นอนจีนเขาก็ออกมาตรการในช่วงหลังนี้เพื่อปกป้องความมั่นคงเขาเช่นกันทำแบบอเมริกาทำกับจีนเป๊ะเลยแต่อเมริกากลับมาด่าว่าจีนอีกนี่คือความหน้าด้านของประเทศสหรัฐอเมริกาบทที่อยากได้อะไรก็จะยื่นคำเรียกร้องแต่บทที่ตัวเองไปขัดขวางกีดกั้นรังแกชาวบ้านเขาทั่วโลกตัวเองไม่เคยสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียวเศรษฐกิจอเมริกาใกล้ล่มสลายเต็มแก่ความขัดแย้งทางการเมืองในอเมริการุนแรงมากขึ้นอเมริกาทำตัวอเมริกาเองทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม ประเทศอเมริกาประกาศว่าจะมอบความช่วยเหลือทางทหารล็อตใหม่ให้ยูเครนระเบิดพวงระเบิดลูกปรายระเบิดลูกวาฬซึ่งเป็นอาวุธต้องห้ามมันโหดเหี้ยมอำมหิตมากท่านผู้ชมลาวเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดลงมามากที่สุดในโลกท่านผู้ชมรู้ว่าจนทุกวันนี้ ยังเก็บกู้ไม่หมดนี่คือความอัปลักษณ์ความบัดซบความต่ำช้าความชั่วช้าของประเทศอเมริกาที่คนไทยหลายคนเทิดทูนราวกับเป็นบิดาของตัวเองอเมริกาเคยขู่ว่าถ้ารัสเซียใช้ระเบิดลูกปรายจะถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามกับกลืนน้ำลายตัวเองโดยการส่งอาวุธมฤตยูนี้ให้กับยูเครนประเทศไทยมีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติมาแล้วโดยเป็นเครื่องมือเป็นพรมเช็ดเท้าอเมริกาในยุคสงครามในเวียดนามอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มือถือสากปากถือศีล พวกผมน่าจะเป็นสื่อเจ้าเดียวที่นำเสนอความไม่ชอบมาพากลและความผิดปกติของข้อตกลงในการซื้อ Bitkub โดย SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์หลายๆคำถามนอกเหนือจากคำถามอื่นๆอีกมากมายที่ผมและสื่อในเครือผู้จัดการปุจฉาเอาไว้เมื่อปีที่แล้วมูลค่าหุ้น Bitkub ซึ่งในตอนนั้นหลายคนกำลังเห่อมันสูงขนาดนั้นเชียวหรือห่างกันไม่ถึงปีเขาขายหุ้นไปในราคา 145 แต่ปีที่แล้วเขาเสนอขายไปและ SCBX ราคาหุ้น 778 บาทโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันตกในปีหนึ่งตกจาก 778 บาทมาเป็น 145 บาทได้จังใดถ้ามันไม่มีการปั่นกันใช่หรือเปล่าว่ามีไอ้โม่งกลุ่มหนึ่งที่ฟาดกำไรไปเรียบร้อยแล้วจากราคาเหรียญขับที่พุ่งกระฉูดไปในช่วงปลายปี 2564 หมาที่ไหนตัวเหี้ยที่ไหนโทษจากท่านผู้ชมแม่งแอบฟันเงินไปจากการปั่นหุ้นอันนี้เอาเป็นว่าไอ้คนที่เคยด่าผมมาไว้เนี่ยพวกมึงกลืนน้ำลายตัวมึงเองไปก็แล้วกันเพราะความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวครับ